มี สองตัวชื่อว่า Sinetrol นี่ก็เป็นชื่อการค้ากับ Sweetrol นะคะสองตัวนี้เป็น Fat Burner ซึ่งมีบริษัทสองบริษัท อันนี้เขาคนละบริษัทกันนะ Lifevantage Fat PHISIQ Fat Burner เนี่ยเป็นตัวเดียวในโลกที่เอาสองตัวนี้มาอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกัน เพราะว่าถ้าเป็นในท้องตลาด Fat Burner ยี่ห้ออื่นที่เขาเอาเอาสองตัวนี้ไปใส่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็ใส่ตัวเดียว ใช่ป่ะอ่าแต่ PHISIQ Fat Burner เอาสองตัวนี้มาอยู่ในตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการ burn fat เนี่ยมีมากกว่า แล้วก็สองตัวนี้คือไม่ทำให้เกิด yoyo effect ไม่เกิดสารกระตุ้นใดๆนะคะสองตัวนี้มันทำมาจากอะไร Sinetrol เนี่ยมันจะทำมาจากเอ่อเขาเรียกว่า Green Coffee Bean Extract คงถ้าใครเคยกินผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนในท้องตลาดคงถ้าอ่านฉลากคงจะเคยเจอ Green Coffee Bean Extract คือเขาสกัดมาจากเมล็ดกาแฟที่ไม่คั่วอ่าแต่ในท้องตลาดทั่วไปไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรในท้องตลาดวิสตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอก Fat Burner แล้วเขาบอกมีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟนะ มันจะไม่ใช่ Sinetrol นะคะ Sinetrol เนี่ยเป็นสารสกัดจากเมล็ดกาแฟที่ไม่ได้คั่ว แล้วก็เป็นตัวที่ fat เป็น fat burner แล้วเขาทำการวิจัยด้วยนะ อันนี้มีการทำการวิจัยนะคะว่ามีการใช้สลายไขมันที่ปกติแล้วมันสลายยากมาก เช่นไขมันพุง ไขมันต้นขาต้นแขน สะโพก เอว ที่เป็นห่วงยางเนี่ย เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันช่วย burn อีไขมันพวกเนี้ยนะ อย่างคุณพัฒน์เนี่ยผอมๆก็อาจจะมีพุงได้ถูกปะอืมคือมันผอมแต่มันมีพุงไงเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยลดไขมันที่มันกำจัดยาก แม้กระทั่งคนผอมๆก็มี เช่นพุง ต้นขาก้นสะโพกที่ใหญ่ๆ ตูดใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าส่วน Sweetrol นี่ก็จะเป็น fat burner ที่จดสิทธิบัตรอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ก็จะสกัดมาจากพวกเป็นพืชอะเจ๊ยบจำไม่ได้พอดีอ่านรายละเอียดไปครั้งเดียวนะ แต่ทั้งสองตัวเนี้ยเป็น fat burner ที่ปลอดภัย แล้วก็จดสิทธิบัตร แล้วก็มีทำการทดลองแล้วนะคะว่ามันได้ผลจริง เพราะฉะนั้นเวลาเราเราอาจจะเจอเจ้าอื่นหรือคู่แข่งที่บอกว่าอ๋อนี่ไงฉันก็มีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟ แล้วไงอ่ะก็เมล็ดกาแฟที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่นี่คือ Sinutrol ที่ทำการวิจัยเหมือน Protandim เลยมีการทำการวิจัยแล้วก็ได้ผลอย่างนี้อย่างนี้นะคะเหมือนกันอันนี้คือ ถ้าเกิดคือ LifeVantage ไม่เอาอะไรที่แค่กล่าวอ้างไง LifeVantage ต้องเอาอะไรที่ทำการวิจัยแล้วแล้วก็ได้ผลจริงแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีโยโย่นะคะอ่าอันนี้คือ Fat Burner นะ เพราะฉะนั้นคนผอมก็กินได้ปกติ Fat Burner เนี่ยโดสที่เขาแนะนำคือวันละสี่เม็ด PHISIQ ชุดหนึ่งอะค่ะจะประกอบด้วยสามตัวนี้แล้วก็กินได้หนึ่งเดือน อ่าหนึ่งเดือนนะ Fat Burner เนี่ยขวดหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดกินวันละสี่เม็ดก็คือได้หนึ่งเดือนใช่ปะ อย่างเจี๊ยบผอมๆเจี๊ยบก็มีพุงนะเจี๊ยบก็จะลด ต้นขาอะไรเหมือนกันอืม
คือมันจะไปลดเฉพาะส่วนที่เราตัวที่เรา
ใช่มันจะลดไขมันคือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า stubborn fat คือไขมันที่มันดื้อดื้อด้านมันไม่ยอม burn สักทีอะไรเงี้ยเออมันก็คือจะเน้นลดตรงนั้นนะคะไขมันที่ดื้อด้านอ่าแล้วก็ตัวสุดท้าย protein shake protein shake ทำไมมีส่วนช่วยในการลดความอ้วนโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อคนเราเนี่ย กล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ใช้พลังงานเยอะ ถ้าเปรียบเทียบเซลล์เซลล์ไขมันกับเซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อคนคนนั่งเฉยๆ อีกคนนึงกล้ามเนื้อเยอะกับอีกคนนึงไม่มีกล้ามเนื้อ คนที่กล้ามเนื้อเยอะเนี่ยนั่งเฉยๆเนี่ยเผาผลาญมากกว่าคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อ ทั้งๆที่แบบทำกิจกรรมพอกัน แต่คนมีกล้ามเนื้อเนี่ยเผาผลาญมากกว่า เพราะว่ากล้ามเนื้อมันใช้พลังงานเยอะนะคะ การรับประทาน protein shake ก็คือเพื่อให้เพื่อให้เรามีกล้ามเนื้อที่ปราศจากไขมัน แล้วก็เราจะมีเมตาบอลิซึมที่สูงขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ protein shake นี่ก็ต่างจากโปรตีนยี่ห้ออื่น คือว่าถ้าเป็น protein shake ที่ขายกันทั่วไปที่นักกีฬาเขาใช้ที่เขาชงชงเห็นปะ อันนั้นเขาจะเรียกว่า whey protein whey protein อ่าแต่ของ LifeVantage เนี่ยประกอบด้วยเวย์โปรตีนกับเคซีน คืออะไรนะคะ เวย์โปรตีนคือมันจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสามตัว ซึ่งเวย์โปรตีนเนี่ยเขาเรียกว่า fast absorption เป็นโปรตีนที่ดูดซึมเร็ว พอกินเข้าไปปุ๊บ มันดูดซึมเข้ากล้ามเนื้อเลยค่ะเวย์โปรตีนไม่ต้องผ่านตับไตอะไรทั้งสิ้นเลย มันดูดซึมได้เลยนะคะ ส่วนเคซีนเป็นโปรตีนที่ดูดซึมช้า แต่ร่างกายเราต้องการทั้งสองชนิด อ่าเขาก็เลยมาผสมกัน แต่ถ้าเป็น protein shake ยี่ห้อทั่วๆไปอ่ะเขามักจะแยก เวย์ก็เวย์ไปเลย ถ้าเคซีนเขาก็จะทำเป็นเม็ด เป็นโปรตีนเม็ดๆนะคะ ของ LifeVantage PHISIQ Protein Shake เราประกอบด้วย สอง ตัวคือทั้งเวย์ทั้งเคซีน เพื่อว่าให้พอกินเข้าไปปุ๊บเวย์โปรตีนจะดูดซึมเข้ากล้ามเนื้อทันที ส่วนเคซีนจะเป็นตัวที่ค่อยๆ ดูดซึมทำให้เรารู้สึกอิ่มทำให้เราไม่โหยไม่หิวนะคะ แต่ว่าพลังงานต่ำแค่ เจ็ดสิ แคลอรี่ เจ็ดสิบ แคลอรี่เอง กินกาแฟเย็นแก้วหนึ่ง
จะเหมือนของเฮอร์บาไลฟ์หรือเปล่าคะใช่เฮอร์บาไลฟ์มาของ
แคลอรี่มากกว่า Herbalife จะไม่รู้ว่าส่วนประกอบเขายังไง อ่า นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยไม่จุดประสงค์คือไม่ได้ไว้ให้กินแทนข้าวนะ ให้กินเป็นเพื่อเสริมโปรตีนนะคะ เพราะว่าพลังงานมันต่ำมากมันไปกินแทนมื้ออาหารไม่ได้นะคะ อย่าง คือตอนนี้วิธีกินน่ะเขายังไม่ออกมา คือเจี๊ยบก็ไม่รู้ แต่ถ้าให้เดาๆก็คือ protein shake ก็อาจจะกินตอนเช้าหรือไม่ก็หลังออกกำลังกายอะไรเงี้ย ส่วน fat burner ก็คงหลังอาหาร โปรไบโอติกก็คือกินวันละครั้ง อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือตัวนี้มันจะเป็น Smart Weight Management ที่แท้จริง จะไม่ใช่ลดฮวบฮาบ อย่ามาแข่งกันว่าลดกี่กิโลแล้วไม่ได้ ต้องแข่งกันว่า shape ดีขึ้น สัดส่วนดีขึ้นนะคะ เพราะว่า อย่าง ตอนนั้นแต่ก่อนคือเจี๊ยบออกกำลังกาย ออกกำลังกายเยอะนะ กล้ามเนื้อโหเยอะกว่านี้มากเลย แต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักเยอะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหนึ่งกิโล อันนี้คือไขมันหนึ่งกิโล กล้ามเนื้อหนึ่งกิโลคือขนาดเนี้ย ไขมันหนึ่งกิโลคือขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่ไขมันของเราอ่ะ มันเปลี่ยนมาเป็นกล้ามเนื้อ นะ ตัวเราจะ เล็กลง ใช่ป่ะ แต่น้ำหนักมันอาจจะไม่ได้
ไม่ได้ลดลง
มากมาย อ่า แต่มันจะ burn แล้วก็กินอะไรได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการ การที่เราใช้ PHISIQ นะคะ เวลาเราแนะนำลูกค้าหรือแม้กระทั่งเรากินเองอ่ะ เราก็ต้องมีการ มีพฤติกรรมการกินที่ถูกต้องด้วยใช่ป่ะ เราก็ควรจะดูแลเรื่องอาหารการกินของเราและอยู่แล้วถูกป่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้นี่เสร็จแล้วฉันจะกินทุกอย่างได้ตามใจปากไม่ใช่ ก็คืออันนี้มันเป็นการเหมือน เหมือนทำให้ไลฟ์สไตล์เราเราถูกต้องในการที่จะลดน้ำหนักนะเราอาจจะไม่มีเวลาไปลดน้ำหนัก ไม่มีเวลาไปฟิตเนสทุกวัน แต่ว่าเรามีพวกนี้เป็นตัวช่วยแค่นั้น แต่คือเราก็ควรที่จะควบคุมอาหารปกติของเราอยู่ดี แล้วก็มันก็จะทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ อืม น้ำหนักที่ลดแล้ว เราก็ต่อไปเราก็ลดปริมาณทาน fat burner ลงได้ เพราะปกติเขาสี่เม็ดก็อาจจะกินเหลือแค่สองเม็ดอะไรเงี้ย แล้วต่อไปมันก็สั่งแยกได้ บางคนอาจจะต้องการ อาจบางคนจริงๆอาจจะมีปัญหาเรื่องแค่ ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเป็นหวัดบ่อย เราแนะนำโปรไบโอติกตัวเดียว ได้อย่างเงี้ย หรือว่าบางคน เอ่อ อยากจะกินโปรตีนเสริมในคนหลังผ่าตัดในคนที่ ผอมต้องการกินโปรตีนเสริมก็แนะนำตัวนี้ได้ใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือต่อไปเราแนะนำแยกได้ เราเราไม่ต้องแนะนำทั้งเซตก็ได้ แต่ว่าช่วงแรกมัน launch มันขายทั้งเซต เออแล้วคือจะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ จะเพิ่มยอดขายเรา อาจจะเผลอๆมากกว่า Protandim ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ <laughs> ถ้าจะถามว่าในนี้มี Nrf ทู หรือเปล่า ไม่มีนะ ในนี้ไม่มี Nrf ทู เทคโนโลยีเลย เพราะว่าเรากิน Nrf ทู จาก Protandim ตัวเดียวพอแล้ว
อ๋อมันซ้ำกัน
ตัวเดียว ใช่ คือ เราก็เราอยาก คือเราก็แนะนำให้เขากินคู่กับ Protandim ด้วย เพราะว่า Protandim มันเป็นอะไรที่ป้องกันได้สารพัดอย่าง แล้วก็มันกระตุ้น Nrf ทู ได้ทุกเซลล์อยู่แล้ว เซลล์เซลล์อะไรใช้ Protandim ตัวเดียว แค่วันละเม็ดแค่นั้น แต่นี่คือเป็นตัวเสริมสำหรับคนอยากมี